ยินดีทั้งวงการ พุฒจุ๋ย ประกาศข่าวดี ในที่สุดลูกคนแรกก็มาแล้ว ก่อนอื่น ต้องขอแสดงความยินดีกับ จุ๋ยวรัทยากับพุฒที่ล่าสุดทั้งคู่นั้นได้ออกมาประกาศข่าวดี ว่าฝ่ายหญิงกำลังตั้งท้องลูกคนแรกแล้ว โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่า ในที่สุดก็สำเร็จ พี่เจน้อยมาแล้วนะ คำอวยที่ทุกๆคนได้อวยพรเราสองคน ตั้งแต่ตอนแต่งงาน ทั้งที่เจอต่อหน้าและอวยพรตามช่องทางต่างๆ ตลอด 3 ปีกว่า เราสองคนอยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับค่ะ ที่เอาใจช่วยส่งกำลังใจดีๆมาตลอด เขาคือของขวัญที่ดีที่สุดในวันเกิดที่ใกล้จะถึงของเราทั้งคู่จริงๆ พุฒกับจุ๋ย ต้องขอขอบคุณ GFC อาจารย์พิทักษ์ พี่ป่วย พี่สน พี่หวย ทีมนักวิทย์และทีมพยาบาลทุกท่าน ที่ตั้งใจและทุ่มเทให้เรามีวันนี้ ผล AMH ของจุ๋ยน้อยกว่า 0.01 FSH ก็สูงปรี๊ด วันที่เห็นผลเลือดก็เข่าทรุดไปเหมือนกัน รู้เลยว่าน่าจะเป็นเคสยากมากๆ แต่ทุกอย่างก็เป็นไปได้แล้ว เราอยู่ที่ GFC เกือบจะเป็นบ้านอีกหลัง ตลอด 1 ปีกว่าที่ผ่านมา ขอบคุณจากใจเราสองคนจริงๆครับค่ะ